เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ Heartsteel Cash Out เยอะที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ ก็คืออย่างที่ผมเขียนไปใน thumbnail แล้วก็ในหัวข้อคลิปเลยนั่นก็คือ Cash Out 3,000 ถึง 2 รอบนั่นเองนะครับ และมันไม่ใช่แค่ 2 รอบที่เป็น 3,000 ด้วยนะ มันจะมี 2,000 อะไรต่างๆนานาอีกเพียบเลยครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับผมบอกเลยว่า cash แม่งโคตรเวอร์ตาเนี้ยเงินรวมช่วงท้ายเกมมีอยู่ประมาณ 15,000 แม่งบ้าจัด โอเค augment แรกเขาเลือกหยิบมาเป็น Tiny Titan นะครับ ที่จะเพิ่มเลือดนักวางแผนเรา 30 หน่วยนั่นเอง ไอ้เลือด 30 หน่วยเนี่ยคือกะจะไปเล่น Heartsteel แน่ๆ ถ้าให้ผมเดานะ เพราะว่าเขาเก็บเคซันเต้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือยังไงก็กะไป Heartsteel แน่ๆนะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะซื้อ Headline มาเลยนะครับ ไม่เล่นโลภที่จะรอ Headline นะ เพราะว่าเขากะจะเล่น win streak ช่วงต้นเกมแน่ ถ้าจะให้ผมเดาจากที่เขาตั้งบอร์ดตอนนี้นะครับ ก็คือเล่น win streak ต้นเกมแล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็น Heartsteel ในช่วงกลางเกม แล้วอาจจะไปเล่นกองทองตอนนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะต้องรอดูเอานะครับ แต่คือเขาเลือกที่จะซื้อ Headline มาเลย เพราะว่าอยากจะเล่น win streak อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละ เล่นแบบนี้คือเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นโลภช่วงต้นเกมมากเกินไป แล้วถ้าเกิดตัว Headline Heartsteel มันไม่ออกเลย มันจะหยาบเอาได้นะครับ แล้วผมลืมบอกไปเลยว่าล็อบบี้นี้เป็นล็อบบี้ที่มี Headline 2ตัวนะครับที่จะทำให้เปิด7 Heartsteel ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมากๆนะ เพราะว่าเราไม่ต้องรีบขึ้นเวลไปหาเคนอะไรขนาดนั้นครับ คือถ้าเกิดเราเจอ Headline Heartsteel 2ตัว7 Heartsteel ชัวร์ๆแน่นอนมีให้เห็นแน่ๆครับตานี้ โอเค ในรอบวงเขาเลือกหยิบมาเป็นผ้าคลุมนะ ก็คือเลือกเป็นคนสุดท้ายแหละ เพราะว่าเขาเลือดเยอะสุดนะครับ บวกกับ win streak มาด้วย ก็ไม่มีตัว Heartsteel ในวงล้อนี้ให้นะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาจะเจอเป็น Headline Heartsteel หรือเปล่า <laughs> ไอ้เหี้ยผมยังพูดไม่ทันขาดคำเลยเว้ยทุกคน เจอ Headline Heartsteel จริง นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยแหละ ถ้าให้ผมเดานะ คือตอนแรกผมให้เดานะเขาอาจจะยังไม่ได้ปักใจจะไปเล่น Heartsteel อะไรขนาดนั้นหรอกสถานการณ์ณตอนนี้นะที่เขาเล่นอยู่อะแต่คือเจอ Headline Heartsteel ไงก็เลยเรียบร้อยเลย มีเลือดเยอะขนาดนี้ Headline Heartsteel 7 Heartsteel อะไรมีให้เห็นแน่ครับแต่ <laughs> ยังขาดตัว Heartsteel อีกหนึ่งตัวนะ ก็น่าจะเป็นอเฟแล้วครับ ถ้าเกิดเจอก็จะเอามาลงแล้วเราก็จะเปิดเป็น3 Heartsteel ได้ แต่จริงๆก็ช่วงต้นเกมก็อาจจะยังไม่ได้มีผลมากอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเขาเล่นเป็น win streak ได้อยู่นะครับ ก็ save เลือดไปเรื่อยๆเนาะยังไม่ได้เปิด Heartsteel ก็ ถามว่ามีผลเยอะไหมมันอาจจะเสียรอบช่วงต้นเกมไปครับที่จะเก็บ stack ของ Heartsteel นะ แต่ว่า save เลือดมาได้แบบนี้เราไปเล่นช่วงกลางเกมก็ได้นะครับ ยิ่งเราเลือดเยอะกลางเกมแล้วเราเปิด Heartsteel ได้เยอะในช่วงกลางเกมแต้มมันก็จะคูณเยอะมากๆนั่นเองเนาะโอเค จบ stage 2เรียบร้อยนะครับ ก็เขาน่าจะขาย Headline ทิ้งไปแล้วเนาะใช่ด้วยเอ Headline Kennen นะครับ เพราะว่าเขากะจะรอเป็น Headline Heartsteel แล้วแหละ แล้วถ้าเกิดเจอก็บอกเลยว่าปรับเป็นเรื่องแน่นอนนะ เราต้องขอบคุณคุณเขาอ่านว่าอะไรนะชื่อเขาสเปนปะสเปน LV หรือเปล่า ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ส่งคอนเทนต์นี้เข้ามานะ ก็ถ้าเกิดใครมีก็สามารถส่งมาได้ที่ Facebook Fanpage ผมได้นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะประกาศโพสต์ไว้ที่หน้าเพจแล้วกัน แล้วถ้าเกิดใครไม่อยากทักแชทมาก็สามารถไปเมนที่โพสต์นั้นได้เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีคอนเทนต์อยากจะส่งอยากจะอวดก็ส่งมาได้เลย แต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันน่าจะ ตันๆแล้วแหละพวกคอนเทนต์อะไรพวกนี้มันก็จะจำเจซ้ำๆแล้วอ่ะผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดใครมีเป็นพวกแบบคอนเทนต์แนวแบบแปลกๆไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ5บาท3ดาวอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับอย่างเช่นแบบ augment แปลกๆเล่นแบบแปลกๆอะไรเงี้ยแล้วมันดันชนะก็สามารถส่งมาได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ5บาท3ดาว Heartsteel เวอร์อะไรขนาดนั้นอย่างเดียวนะไม่เอานะครับเพราะว่ามันเยอะมากผมเลือกไม่ถูกจริงๆแล้วก็ตัดออกไปหลายคนมากๆนะไอ้พวก Heartsteel นี้นะครับแต่ที่ผมเอามาคือมันต้องแบบเด็ดจริงๆเวอร์จริงๆอย่างเช่นเกมนี้เป็นต้นเลยนั่นเองเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถส่งมาได้อะไรเวอร์แปลกๆนะไม่จำเป็นต้องเป็น Heartsteel ก็ได้นะครับโอเคเขาเจอเฟเรียบร้อยครับก็เอาไปลงเลยเปิดเป็น3 Heartsteel นะตอนนี้บอกเลยว่าเก็บ stack กันยาวๆเลือดมีอยู่130ไปเล่นแพ้ช่วงกลางเกมยังได้เลยผมว่า stage 4อ่ะไปเริ่มแพ้ก็ได้นะครับช่วงนี้อาจจะเล่นชนะไปก่อนหรือไม่ก็เก็บ stack Heartsteel โดยการที่เล่นชนะไปก่อน4รอบนะเพราะว่าเราจะไม่เสียเลือดในช่วง ยังไม่กดกล่องทองแล้วกันเพราะว่ามันจะใช้ value ได้คุ้มที่สุดนะถ้าเกิดเรายังไม่แพ้ตอนที่เรายังไม่ได้กดกล่องทองเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราแพ้ตอนช่วงยังไม่กดกล่องทองมันจะได้แต้มไม่เยอะเท่าตอนที่เราแพ้ช่วงกดกล่องทองแล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้ผมบอกเลยว่ากด double down หรือว่ากดกล่องทอง2รอบน่าจะมีให้เห็นแน่นอนนะครับโอเคอันนี้เจอเป็น headline โยเนะแต่ว่าไม่ได้เป็น headline Heartsteel นะก็น่าจะไม่ใช้นะครับน่าจะขายทิ้งกะรอ headline Heartsteel แน่นอนเขาอาจจะเล่นโดยที่ไปหาตอนเวล8นะก็คือเล่น แบบนี้ไปก่อนนี่เขาเล่นถูกนะเพราะว่าเขา win streak มาแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดเขาอัพเวลขึ้นมาเนี้ยมันจะทำให้โอกาสที่เราจะชนะมันเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือเป็น play ที่ถูกต้องนะเห็นบางคนนะครับถ้าเกิด win streak มาแบบเนี้ยผมไปดูหลายคนแล้ว ช่วงที่เรา win streak มาแล้วเราไม่อัพเวลเพื่อที่จะชนะต่อเงี้ยมันค่อนข้างจะเสียโอกาสนะครับทุกคนถ้าเกิดทำได้เสียเงินประมาณเสียดอกเบี้ยประมาณบาท2บาทอะทำไปครับเพื่อที่จะเก็บ win streak ไว้ต่อการที่เรา win streak มันได้ดอกเบี้ยเยอะกว่านั้นนะมันได้ประมาณ3บาทนะครับทุกคนก็แนะนำว่าควรทำนะถ้าเกิดเรา อยู่ในสถานการณ์แบบคุณสุเพนแบบนี้นะครับเห็นไหมเขา win streak มาตั้งแต่ stage 3ช่วงประมาณ3-5เขาอัพเวล7ได้โดยที่เงินไม่ได้เหลือต่ำกว่าประมาณ30บาทอัพไปครับแล้วก็ win streak ต่ออันนี้คือ play ที่ถูกต้องมากๆผมอยากจะแนะนำทุกคนจริงๆว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นอ่ะควรจะทำนะถ้าเกิดเรา win streak มานะครับแต่เกิดแพ้มาก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับเก็บ econ ไว้ดีกว่า โอเคอันนี้เขาน่าจะรีบขึ้นเวล8ให้เร็วที่สุดนะก็ยังไม่เจอเป็น headline Heartsteel นะครับแต่ว่าเจอตัว Heartsteel เพิ่มเรียบร้อยนะอันนี้ได้มาเป็นเซโตะนะครับก็เอาเซโตะไปลงก่อนอันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละที่เขาจะกด double down หรือว่ากดกล่องทองในรอบหน้านะครับอันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วและรอบหน้าถ้าเกิดเขากดกล่องทองเดี๋ยวมาดูกันว่าแต้มทั้งหมดในเกมเนี่ยมันจะรวมแล้ว cash out ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่แต่แอบเสียดายนะครับ รอบนี้เผลอไปแพ้รอบหนึ่งตอนยังไม่ได้กดกองทองเลือดเสียไปประมาณ 10 หน่วยว่ะ เสียดายนะ แต่ถ้าเกิดชนะได้มันจะดีกว่าแต่บอร์ดทุนนั้นก็แข่งจริงแล้วครับโอกาสชนะมันน้อยเกินไป augment สุดท้ายให้ผมเดา น่าจะเอาเป็นเหตุฟันไหมจริงด้วยนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะอยากรีบขึ้นเวลนะหยิบเหตุฟันมาเอาเงินกะไปเวล9เวล10ทำอะไรเว่อร์ๆแน่นอนตานี้นะ แต่อันนี้คือช่วงที่เขาตัดสินใจนะครับว่าจะเอายังไงและเรียบร้อยครับ double down ไปเลยหรือว่าเดิมพันเพิ่มเติมนั่นเองกล่องทองไปแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดจะเอาให้คุ้มที่สุดควรจะหา headline Heartsteel เอสเรียวให้เจอนะครับแล้วก็หาอยู่นี้แล้วก็จะเปิดเป็น 7 ได้ แล้วบอกเลยว่าถ้าเกิดเราเปิด 7 ได้แต้ม1,000อาจจะมีให้เห็นแน่นอนครับ ถ้าเกิดเขาเก็บ stack มาเยอะตั้งแต่ช่วงแรกอ่ะมันจะคูณเยอะกว่านี้นะ แต่อันนี้คือเขามีแต้มน้อยมากๆนะครับ ผมว่าอาจจะได้สักประมาณ1,100พันต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่น่าถึง 2,000 นะ ให้ผมเดานะครับในตานี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเขากดเดิมพันเพิ่มเติมต่อไป 3,000 มีให้เห็นแน่ๆครับ แต่ว่าเลือดมันจะพอไหมก็เดี๋ยวต้องรอดูเอานะทุกคน แต่ตอนนี้คือแอบเสียดายนะเขายังไม่หา Headline Heartsteel ของ S เดียวนะครับเขาน่าจะรอรอบหน้าแหละถ้าให้ผมเดาอะยังไงเขาน่าจะต้องหาเว้ยไม่เป็นเอสเรียวก็ได้เป็นตัวอื่นก็ได้ อย่างเช่นแบบโยเนะเซโตะอะไรเงี้ยแต่ต้องเป็น Headline Heartsteel นะครับแล้วก็หาเอสเรียวมาตัวหนึ่งเพื่อที่จะทำ7ให้ได้ยังไงคือเป้าหมายตอนนี้เปิด7 Heartsteel ให้ได้คือ point หลักของตอนนี้เลยเว้ยทุกคนโอเคแพ้ไปอยู่นะครับได้แต้มมาประมาณ100กว่าๆมันได้น้อยครับเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิด7นะถ้าเกิดเปิด7ได้ผมว่าแพ้ไปรอบหนึ่งอาจจะได้ประมาณ300เลยอาจจะได้นะ รอบนี้ต้องทำแล้วครับ Headline Heartsteel ของ S Real หรือว่าตัวไหนก็ได้แล้วขอให้เจอ S Real ธรรมดายังไงคือต้องเปิด7ให้ได้มาหรือยังมาหรือยัง Heartsteel Headline มาเถอะมาหน่อยเรียบร้อยไงมาจนได้เลยครับ7 Heartsteel ไปแล้วตรงนี้กับแต้มกล่องทองที่มีอยู่ประมาณ100กว่า7แบบนี้ให้ผมเดาแต้มที่ cast ออกมาน่าจะมีประมาณพันกว่าน่าจะได้นะครับแต่ไม่น่าจะถึง 2,000 นะถ้าเกิดจะให้ถึง 2,000 คือก่อนที่จะกดกล่องทองอ่ะต้องเก็บ stack มาประมาณสัก300 200 300 400 ประมาณนี้ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่คือมันต้องมีแต้มมาก่อนที่จะกดกล่องทองอยู่แล้วนะอันนี้คือเขามากดกล่องทองตอนที่แต้มยังไม่ค่อยมีเลยมันก็เลยทำให้ตัวคูณอาจจะน้อยนะครับอาจจะได้นั่นแหละอย่างที่ผมบอกประมาณพันหน่อยๆไม่น่าถึง 2,000 เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดจะให้เยอะกว่านั้นคือต้องไปต่อครับ กดเดิมพันต่อนั่นเองรอถ้าเกิดมันให้ cash แล้วเราไม่เอาครับเราไปต่อนั่นแหละ 3,000 มีให้เห็นแน่นอนครับตานี้แต่อยู่ที่ว่าเลือดจะพอไหมแต่เขาทำต้นเกมมาดีอยู่นะอาจจะพอหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าในตานี้ส่วนในรอบวงเขาเลือกหยิบมาเป็นเทียนะครับก็น่าจะเอาไปทำเป็นของให้ SL หรือมั้งว่าเขาอยากให้ของ SL มัน BS หรือเปล่าหรืออาจจะเอาไปทำเป็นพวกอย่างอื่นแต่คือ SL ของ BS จะมีเป็น Red Buff โชจินหรือไม่ก็ Blue Buff แล้วก็ Key หลักที่ควรจะมีเลยก็คือ IE นั่นเอง เพราะว่า skill S เดียวมันปาดเป็นวงกว้างมากๆนะครับ แล้วถ้าเกิด skill มันไม่คีมันจะเบามากๆเนาะ เดี๋ยวมา scout คนอื่นดูกันหน่อยนะครับ ว่ามีใครที่จะแบบตั้งบอร์ดเกรียนหรือเปล่าแบบ <laughs> กีฟเราอะไรเงี้ยแต่เหมือนจะไม่มีนะ โอเคมีบอร์ด Heartsteel บอร์ดนี้ก็เขาใส่ของแบบเต็มเลยอ่ะผมว่าคุณสเปนนี่น่าจะเห็นแล้วแหละ แล้วเขาเลยถอดของออกนะครับ มันก็เลยทำให้คิดว่าน่าจะแพ้นะ ถ้าเกิดไปเจอนะครับ แต่หวังว่าไม่เจอจะดีกว่าเนาะ700 แต้มไปแล้วครับ เหลือ cast อีกประมาณรอบสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ และคิดว่าน่าจะชนะวันนี้ไปเนี่ยไม่น่าเรามั้งเขาน่าจะถอดของออกหมดแล้ว แต่ว่าคาทัสมันของไม่ค่อยดีอะเดแต่ตัวอื่นจะมี damage พอป่าวะ แล้วแซกแม่งใส่3 Bubble Wave เลยเหมือนเคียน่าจะเสกให้นะครับ เคียน่าพาแพ้หรือเปล่าเออยังนะครับยังโอเค แพ้อยู่แพ้อยู่พูดไปพูดผิดนะครับเมื่อกี้คือเคียน่าพาชนะหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับก็แพ้อยู่แล้วนี่ไงแต้มพันกว่าจริงด้วยนะครับไม่ถึง 2,000 อย่างที่ผมบอกไปเนาะเพราะว่านั่นแหละตอนแรกเขาไม่ได้เก็บแต้ม Heartsteel มาเลยไงตัวคูณมันก็เลยน้อยนิดหนึ่งนะครับแต่ยังดีที่เขาเปิด 7 ได้แต้มมันก็เลยพันกว่า แต่เขาเลือกที่จะไปต่อนะครับไปกันต่อเลือด 70โอ้โหเลือด 70 นี่ถ้าให้ผมเดาคือ เราอีก 4 รอบใช่ไหม4 รอบแล้วเราเข้า stage 5 stage 5 base มันลดประมาณ 10 หน่วยครับ แล้วก็ไปนับรวมกับตัว unit ของฝั่งตรงข้ามที่เหลือ อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามเหลือประมาณ 4 ตัวก็จะเป็น 14 หน่วยนั่นเอง 14อ๋อ14 หน่วยต่อ 1 turn 1 turn ได้ 14 คูณ 2 ก็ 28 28 คูณ 2 ก็ประมาณ 56 56 ตอนนี้เลือดเหลือ 70 มันก็พอนะ แต่ว่าอาจจะโดนเต็มบอร์ดหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะเวล 7 เวล 8 กันหมดแล้ว โดนเต็มบอร์ดมันตัวบวก damage มันก็เยอะขึ้นนะอย่างเช่นบอร์ดนี้เลยทุกคนโคตรแข็งไอ้เหี้ยแล้วถ้าเกิดโดนเต็มบอร์ดน่าจะลดประมาณ 18 หน่วยเลยนะ ถ้าเกิดโดนเต็มบอร์ดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า แต่น่าจะใช่แน่เลยว่ะไอ้เชี่ยโดนเต็มบอร์ดไปเนี่ย <laughs> เลือดจะพอปะวะ ถ้าเกิดโดนเต็มบอร์ดทุกบอร์ดเลือด 18 คูณ 4 มันเท่าไหร่วะ 36 โอ้โห มันไม่พอว่ะทุกคน มัน 70 กว่า เนี่ยโดนเต็มบอร์ดจริงด้วยลดไป 18 นะครับ เมื่อกี้เขาเหลือเลือดประมาณ 70อะตอนนี้เขาเหลือเลือด 52อะโดนไปเต็มบอร์ดเลย <laughs> แย่แล้วว่ะ เขาต้องลดเลือดฝั่งตรงข้ามให้ได้บ้างนะ ไม่ใช่เดี๋ยวพูดว่าลด unit ฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะ save เลือดเราไว้บ้างนะครับเขาน่าจะต้องทำของหรือเปล่าแต่ทำของมันโอกาสไปเจอพวกบ้านล่างๆ แล้วมันจะแพ้เอาไม่ใช่เดี๋ยวพวกเราจะชนะเอาแล้วกล่องเราจะแตกเอา ถ้ากล่องแตกนี่มันหายไป2คูณ2เลยนะ อย่างเช่นมี1,400อย่างเงี้ยกล่องแตกก็จะเหลือแค่700ไอ้แค่ value มันหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะเว้ยทุกคน จากที่จะได้ value ประมาณ100กว่าๆก็เหลือ50 บาท 50 ทองอะไรเงี้ยมันเสียโอกาสเยอะมากนะ ก็หวังว่านะครับจะไม่ไปเผลอชนะใครนะเดี๋ยวมาดูกันว่าบ้านนี้จะไหวไหมรู้สึกว่า เหมือนบ้านจะอ่อนๆยังไงไม่รู้ แต่ถ้าเกิดบ้านนี้เราเคลียร์ได้เยอะอยู่ save เลือดได้จะเป็นอะไรที่ดีมากนะ อย่างเช่นแบบเหลือ 3 ตัวลดไปแค่ 13 หน่วยอะไรเงี้ยก็อาจจะได้อยู่นะ หวังว่านะครับ ไม่โดนเต็มบอร์ดหรือเปล่าโอเคเคลียร์ไปได้ 1 ตัวนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ 6 ตัวก็เลือดลดประมาณ 16 หน่วยใช่ไหม ใช่ไหมถ้าผมนับไม่ผิดจริงด้วยครับลดไป 16 หน่วยตอนนี้เลือดเหลือประมาณเท่าไหร่30 กว่าๆปะ30 ต้นๆหรือเปล่า30 ปลายๆดิถ้าผมไอ้นี่ไม่ผิด เดี๋ยวผมต้องรอผมกดดูเลือดนะครับ อันนี้ผมน่าจะดูเขาก่อนว่าเขาไอ้นี่อะไรทำอะไรต่อโอเคเลือดละ36จริงด้วยนะครับ ไอ้เหี้ยเสียวว่ะ <laughs> ถ้าเกิดโดนเต็มบอร์ดอีก2รอบคือตายเลยเว้ยทุกคนเลือดเหลือ36เนี่ยโดนเต็มบอร์ด10เวล8เต็มบอร์ด18 หน่วย2รอบตายแน่นอน หวังว่าจะเจอออโรร่าแล้วก็เจอไอความสามารถฮิวเลือดให้นะครับ ถ้าเกิดเจอออโรร่าความสามารถฮิวเลือดโอกาสที่จะ cast 2รอบได้มันเยอะมากทุกคน ไม่ใช่เราเจอบอร์ดนี้แข็งโป๊กเลยไหวปะเนี่ยไหวหรือเปล่า <laughs> เนี่ยผมโคตรลุ้นเลยว่ะเนี่ย <laughs> เพิ่งเคยเห็นนี่แหละกด double down 2รอบแต่ดีที่เขาทำต้นเกมมาดีนะทุกคน save เลือดมาดีจัด ถ้าเกิดไม่ไปเผลอแพ้ตอนก่อนไอ้นั่นอ่ะก่อนกดกองทองน่ะเลือดมันพอแน่ๆเว้ย130 หน่วย แต่อันนี้คือไปเผลอแพ้รอบนั้นไงมันก็เลยเลือดค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะครับ อันนี้เหมือนจะโดนเต็มบอร์ดหรือเปล่าเหลือ 18 หน่วยจริงด้วย <laughs> เต็มบอร์ด 8 ตัวเห็นไหม base ลด 10 เหลือ 8 โดนไป 18 แล้วถ้าเกิดรอบหน้าโดนเต็มบอร์ดอีกไปเจอบอร์ดที่ 1 ที่ 2 บอกเลย หยาบเฮ้ยโคตรลุ้นเลยแม่ง โอเค อันนี้เขาน่าจะหยิบเป็นอะไรเอ่ย หยิบเป็น Thief's Glove ไหมหรือว่าอะไรดี เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น Guard Break นะครับ ไม่ใช่ดีเดี๋ยวนี้มันชื่อไซเคิลเฟลเอาเป็นไซเคิลเฟลเนาะ แล้วก็ได้เป็นเคียน่ามานะครับ ก็หวังว่าเคียน่าตัวนี้จะ save เลือดให้ได้บ้างนะ อย่างน้อยคือต้องฆ่าฝั่งตรงข้ามให้ได้ประมาณ 1-2 ตัวนะครับ ถ้าเกิดเหลือเต็มบอร์ดแล้วเขาเวล8ตายแน่ <laughs> อย่างน้อยคือต้องฆ่าให้ได้ประมาณตัว 2 ตัวให้เลือดเหลือสัก1สัก2หน่วยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อีก play หนึ่งคือหาออโรร่าให้เจอแล้วออโรร่าเสกฮิวเลือดให้ อันนี้คือน่าจะเป็นจุดที่ safe ที่สุดแล้ว มาหรือเปล่าออโรร่า roll ไหม หาออโรร่าหรือเปล่าครับยังไง อันนี้เขาถอดของก่อนนะ เพราะว่าเขาอยากจะแพ้ชัวร์ๆนะครับ ให้ผมเดานะ ตอนนี้คือใจเขาน่าจะเต้นตุบๆแล้วตอนที่เขาเล่นเนี่ยเอาแล้วเจอออโรร่าจริงด้วยนะครับเอาลงไหมเอาลงหรือเปล่า ยังไงเอาออร่าลงหรือเปล่าเขาเลือกที่จะ roll ก่อนนะ roll หาอะไรเอ่ย ยังไง เขาน่าจะทำอะไรไม่ถูกแอบลนแล้วไม่เจอความสามารถคิวเลือดของออร่านะครับค่อนข้างหยาบเลยตรงนี้ ไอ้เชี่ยเจอบอร์ดใครเอ่ยแข่งหรือเปล่า บอร์ดนี้แข่งไหม โอ้โหแล้วเลือดเขาเหลือเยอะด้วยเหมือนบอร์ดจะแข่งหรือเปล่า เอ้ย ยังไงอย่าเพิ่งกดดูกันเออโอเค โอ้โหเชื่อเลยไหวปะวะ ขอให้ฆ่าได้ตัว2ตัวเอ้ยแต่เหมือนจะฆ่าได้อยู่โอเคหมดตายไป1ตัวครับเซโตะตายไหมเซโตะตายไปตัวโอเคสวยครับโอเคเคลียร์นาไปได้แบบนี้ไม่ตายแน่นอน แบบนี้ไม่ตายชัวร์แล้วแต้มคือน่าจะ 3,000 กว่าเรียบร้อยครับแต้ม 3,400 รอบนี้ได้ cast เลยเลือดน่าจะเหลือประมาณ 3 หน่วยจริงด้วยครับฆ่าไป 3 ตัวเลือดเหลือ 3 จริงด้วย ปรับเป็นเรื่อง value ประมาณ อย <laughs> cast ออกมาเป็นอะไรเอ่ยบอกเลยเวอร์แน่นอนครับตานี้ไอ้โคตรลุ้นเลย ถ้าเกิดไม่ไปเผลอไอ้แพ้ก่อนรอบกดกล่องทองแหละทุกคนคือมันจะไม่ลุ้นเท่านี้แน่ เรียบร้อยครับได้มาเป็น Heartsteel 10 ปรับเป็นเรื่องแล้วก็มีฮิวเลือดด้วยนะ จากความสามารถ cash out นะครับ ปกติ cash 2,000 ได้ Heartsteel 10 มันจะไม่มีฮิวเลือดให้แบบนี้นะครับ แต่อันนี้คือ cash 3,000 มันก็เลยมีให้เนาะ value มันเยอะกว่านะครับ แล้วเลือกอัพเวล10 ไปเลยครับ ตอนนี้ Heartsteel น่าจะประมาณ 15-16 ตัวได้แล้วมั้ง ถ้าเกิดแบบเอาลงได้นะแต่เต็มที่มันก็ได้ประมาณ 12 ตัวแหละ ตอนเนี้ยถ้าให้ผมเดา โอเคเขาเลือกที่จะไม่เก็บ headline Heartsteel ไว้เลยว่ะ อันนี้เขาไม่ทำ challenge อันนี้เหรอ <laughs> Heartsteel ที่เยอะที่สุดอ่ะ <laughs> อันนี้เขาน่าจะเล่นแบบจริงจังนะ ไม่ได้จะทำ challenge แบบ Heartsteel ที่เยอะที่สุดเท่าไหร่ <laughs> แต่ถ้าเกิดมันลงได้อ่ะ20 Heartsteel ผมว่าอาจจะมีให้เห็นนะตานี้นะครับ ถ้าเกิดเขา cast ได้หลายๆรอบนะ ถ้าเกิดเขาแพ้ต่อ อันนี้เขาน่าจะแพ้ต่อไหมเลือดเขาเหลือเยอะแบบนี้ยังไงมัน cast ทุกรอบอยู่แล้วครับ10 Heartsteel อ่ะยังไงในความคิดเขา ไปต่อหรือเปล่า เพราะว่าแต้ม 3,000 ถ้าจะให้มีให้เห็น 2 รอบคือ Heartsteel 10 ต้องมีไอ้นี่ครับ มีแพ้อีกรอบหนึ่ง แต่ว่า Heartsteel 10 มันโอกาสแพ้ยากเว้ย มันมีไอ้นี่อะดิ มีไอ้กล่องที่เป็นกล่องทองน่ะ ไอ้กล่องที่ตอนเล่นอ่ะ ตอนสู้กันอ่ะ มันมางับฝั่งตรงข้าม แล้วมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามตายหมด แล้วเราก็จะไปเผลอชนะไง แต่ถ้าเกิดแพ้ได้คือ <laughs> เวอร์แน่ ยังไง ไปต่อไหมกล่องทองเปล่า10 Heartsteel กล่องทอง ไปต่อไหมคิดอยู่นะครับ อันนี้กำลังคิดอยู่ ยังไงดี เอาไงดีวะ <laughs> เลือกไปต่อจริงด้วยนะครับ <laughs> สายคอนเทนต์เหมือนกันนี่หว่า โอเค ขายเอสเรียวทิ้งไหมตัวนี้ ขายไหมไม่งั้นบอร์ดแข็งเกินนะครับ มันจะไม่แพ้เอานะ น่าจะต้องขายเอสเรียวตัวนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ถอดของออกให้หมด แล้วหวังว่าจะแพ้นะครับ <laughs> แต่10 Heartsteel เนี่ย ถ้าเกิดไอ้หลอดหัวใจมันเต็มอ่ะ มันจะมีกล่องมางับฝั่งตรงข้ามอ่ะ แล้วมันจะชนะไปเลยเด็ หวังว่าจะต้องฝั่งตรงข้ามจะต้องเคลียร์ให้ได้ก่อนที่กล่องหัวใจเราจะเต็มนะครับ ยังไงขายเอสเรียวทิ้งไหม เพราะว่าถ้าเกิดขายเอสเรียวทิ้งมันจะทำให้บอร์ดอ่อนลงเยอะมากๆ แล้วมีโอกาสแพ้นั่นไงขายจริงด้วยนะครับ ไปแล้วเอสเรียว แล้วก็พยายามตั้งบอร์ดให้อ่อนที่สุดนะเพราะต้องให้ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ได้เร็วที่สุด อันนี้เขาน่าจะต้องขายเซตโตะทิ้งด้วยไหมเนี่ย เพราะว่าเซตโตะมันจะแข็งเกินแล้วมันจะยืนได้นานเกินหรือเปล่า ยังไงดี เนี่ยแต้มเขามีประมาณ 300 เนี่ย ถ้าเกิด10 Heartsteel แล้วเรา double down แบบเนี้ยแพ้ไปรอบหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะถึง 3,000 เลยหรือเปล่าวะแต่มันน่าจะถึงนะ เพราะว่ามันเวอร์นะเว้ยทุกคน ใช่ไหม10 Heartsteel แล้วแพ้ต่อ <laughs> น่าจะเวอร์จะจัด เราเจอเป็นบอร์ดนี้ค่อนข้างจะว่า weak ก็ไม่ขนาดนั้น แต่เผลอชนะได้ไหมเนี่ย จะไปเผลอชนะไหมเนี่ย ขอให้แพ้ เฮ้ยแต่เหมือนเขาเอ้ยเขาเล่นเป็นนี่หว่าเขายังไม่เติม10 Heartsteel นะครับ อันนี้เขาเล่นเป็นนะ ไอ้เชี่ยเอาเรื่องว่ามี step ในหัวใจ แล้วใส่ Heartsteel ไหมใส่ Heartsteel ก่อน ใส่ทันปะใส่ทันอยู่นะครับ แล้วเป็น10 Heartsteel คูณไปเลย 3,000 ไอ้เชี่ยเขาเล่นเป็นว่ามี step ว่ะเอาเรื่องจัด เอาเรื่องสเปน <laughs> ไอ้เชี่ยผมคิดไม่ถึงนะ step นี้นะครับ แต่เขาทำว่ะไอ้เชี่ยบ้าจัดเป็นเรื่องว่ะ ไอ้เหี้ยของแท้ เอ้ยผมคิดไม่ถึงนะถอดตาแล้วใส่10 Heartsteel ก่อนจะแพ้เนี่ยเอ้ยเชี่ยก่อนจะจบรอบเนี่ย ว่าจัด step นี้ใครลองเอาไปใช้กันได้นะก็คือ step นี้ผมคิดไม่ถึงจริงๆของจริงว่ะ แต้ม 3,000 แล้วเรา cast ไปอีกหนึ่งรอบเมื่อกี้เหมือนจะได้มาเป็น Heartsteel อีกแล้ว แล้วน่าจะเป็น Heartsteel ที่เยอะที่สุดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แต้มน่าไม่ใช่แต้มที่ตาไม่น่าจะโคตรเยอะแต่ว่าตัวมันลงได้แค่นี้นะครับ <laughs> แต่เหมือนเมื่อกี้จะเล่นไม่ทันนะ step ที่ใช้เมื่อกี้นะครับรอบนี้เลย10 Heartsteel มันก็เลยน่าจะไปเผื่อชนะแน่ครับ แม้นไอ้ที่ไม่งั้นเฟี้ยวเลยอ่ะถ้าทำได้2รอบอะไรเงี้ย <laughs> บ้าจัด step นี้ตอนแรกผมคิดไม่ถึงจริงๆผมไม่ได้อวยนะแต่คือผมคิดไม่ถึงจริงๆ คือปกติแล้วเราเล่นสถานการณ์แบบเนี้ยเราก็คือแบบชิลแล้วอ่ะไอ้แค่คือโล่งแล้วอ่ะ cast ออกมาได้แล้วอ่ะยังไม่น่าจะคิดถึงขั้นแบบ cast 2รอบอะไรขนาดนี้เนาะ บ้าจัดโอเคแล้วรอบนี้ cast ออกมาอีกแล้วครับเหมือนจะได้ตะหลิว3อันหรือเปล่าตะหลิว3อันนี้ก็จะทำให้ลงตัวได้เพิ่มนะครับแต่ว่า challenge Heartsteel ที่เยอะที่สุดน่าจะเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าเขามี headline เป็นออร่าดิเขาไม่ได้เก็บ headline Heartsteel ไว้เลยนะไม่งั้นคือไม่งั้นคือเฟี้ยวเลยนะถ้าเกิดเป็นแบบ20 Heartsteel อะไรเงี้ย <laughs> แต่อันนี้ก็เฟี้ยวแหละทุกคนบ้าจัดไอ้ step เมื่อกี้เอาเรื่องอยู่ใครลองเอาไปเล่นตามก็ได้นะครับแบบ commit 10 Heartsteel แล้วอะแต่ว่าอยากกดกล่องทองแล้ว cast สักหลายๆรอบเงี้ยลองเอา step ถอด spat ไปทำดูได้นะ อันนี้เอาเรื่องอยู่ทุกคนลองเอาไปทำดูของจริงโอ้โหแล้วไอ้ชะตา Heartsteel แม่งล้นจอมาเลย <laughs> แม่งล้นเกินอันนี้เขาน่าจะเล่นไม่ทันแล้วทุกคนเขาน่าจะคิด step อะไรไม่ออกแล้วอันนี้คือเล่นตามเวรตามกรรมไปละ <laughs> แต่แต้ม 2,000 แล้วอ่ะไอ้ก็คือบ้าจัดแต้มมัน10 Heartsteel มันหักไปแค่20 เปอร์เว้ยเมื่อกี้เขา cast ประมาณ 3,000 คือรอบนี้มันก็เลยแบบว่า เหลือประมาณ 2,000 กว่าแล้วมันก็ cast เรื่อยๆอ่ะอันนี้น่าจะเป็นแต้มที่ cast เยอะที่สุดที่ผมเคยเห็นแล้วเนาะเพราะว่า cast 3,000 2รอบแล้วนี่มีแต้มอีก 2,000 แล้วมันก็ cast อีกอ่ะแล้วมีไอ้ตะหลิวคู่อีก <laughs> ตะหลิวคู่อยู่ประมาณกี่อันวะ6อันเนี่ย <laughs> บ้าจัด บ้าจัด6อันนะครับตะหลิวคู่ลงได้ประมาณ10กว่าตัวแต่เสียดายว่าไม่งั้นถ้าเกิดเขาเก็บ headline Heartsteel ไว้เขาอาจจะเป็นแบบ20 Heartsteel มีให้เห็นแน่ครับแต่อันนี้คือแม่งก็รวยเวอร์แล้วไอ้แค่ตะหลิวแบบตะหลิว3อันแบบเนี้ยที่มันเสกเงินไม่หยุดแบบเนี้ยมีอยู่2ชุดอะ <laughs> ค่า GPM หรือว่าเงินรวมช่วงท้ายผมว่าอาจจะหมื่น 20,000มีให้เห็นแน่ๆครับคือแม่งโคตรรวยโคตรเวอร์ <laughs> มันเวอร์จริงอันนี้มีแต้มอยู่ประมาณ 2,000 นะรอบนี้ cast ออกมาเป็นตะหลิวหรือเปล่าเสียดายว่ะผมเสียดายจริงนะถ้าเกิดเขาเก็บ headline Heartsteel ไว้แล้วแบบทำ challenge แบบ20 Heartsteel ที่แบบเป็นรูปให้เห็นเลยอ่ะเป็นแบบ trade 20 Heartsteel ให้เห็นเลยเงี้ยนี่จะเป็นอะไรที่เฟี้ยวแบบสุดๆไปเลยแต่ว่าอันนี้ก็เฟี้ยวแล้วแอบเสียดายนะแต่ตอนนี้มีแต้มอยู่มา 2,000 นะครับแล้วถ้าเกิด cast รอบหน้าออกมาเป็นไอตะหลิว3ชุดอีกบอกเลยว่า เป็นโคตรรวยโคตรบ้าหรือไม่ก็ cast ออกมาเป็น Heartsteel อีกอะ20 Heartsteel มีเห็นแน่แต่เอาจริงๆตอนนี้มันถึงแล้วนะถ้านับรวม spat กับ trait ที่มีอยู่14ตอนเนี้ยยังไงมัน20แน่ๆครับแต่ว่ามันต้องใช้ headline ด้วยมันก็ถึงจะแบบชัวร์แน่ๆแต่ว่านี่คือเขาไม่มี headline Heartsteel นะครับมันก็เลย ไม่ถึงนั่นเองนะแต่เสียดายนะครับแล้วนี่เขาได้มาเป็นออร่า3ดาวนะครับ cast มารอบนี้เสียดายว่าไม่ cast ออกมาเป็น Heartsteel อีกวะ <laughs> cast ออกมาเป็น Heartsteel อีกบอกเลยบ้าแน่20 Heartsteel มีให้เห็นแน่นะครับแต่ว่านี้ก็อันนี้มันจริงๆมันก็ถึงแหละเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป ถ้าเกิดเขามี headline Heartsteel นะแล้วก็สายตา Heartsteel ให้ครบทุกตัวนี้ตัวมันน่าจะซ้ำอยู่นะครับในบอร์ดเห็นปะมีเคนอยู่ซ้ำอยู่แล้วก็ น่าจะมีตัวซ้ำเนี่ยตาเขามีอยู่ประมาณกี่อันนะเนี่ยมัน15ใช่ไหมแล้วก็ตามีอยู่4ตรงนี้อันนี้อีกอันหนึ่งก็20พอดีเห็นไหม20 Heartsteel พอดีนะครับแต่รอบนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือ18เองเรียบร้อยครับจบไปสำหรับเกมนี้กับ20 Heartsteel ที่ไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับแต่คือมันถึงจริงๆนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเพนที่ส่งคอนเทนต์นี้เข้ามาให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งเข้ามาเหมือนกันนะยังไงก็ใครมีคอนเทนต์อะไรก็สามารถส่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจเล่นเอง <laughs> หยอกหยอกผมเล่นทุกคืนแหละผมเล่นอยู่ช่วงประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรเงี้ยเซต10นะใครที่ว่างๆเล่นช่วงนั้นก็ลองกดมาก็ได้นะครับเผื่อเจอผมนะก็เห็นมีคนเจอผมบ่อยอยู่ก็นั่นแหละผมก็เล่นอยู่ทุกวันแหละแต่มันอาจจะทำเป็นคอนเทนต์ไม่ได้ทุกวันจริงๆเพราะว่าไอ้เซต10เนี่ยผมไม่อยากทำคอนเทนต์ในแบบสอนเล่นอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นโหมดบันเทิงอ่ะมันก็เลยไม่อยากทำแล้วเอาเป็นคอนเทนต์แบบอะไรเว่อร์ๆอะไรแปลกๆแบบนี้ดีกว่าก็ถ้าเกิดใครมีก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเงินรวมมี 15,000 เห็นป่ะทุกคนเอเวอร์จัด <laughs> cast ประมาณ10,000แต้มได้มั้งตาเนี้ย10,000กว่าแต้มบ้าเกิน
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน